พลังโยนกล้วยนะเขาอาารดวิรใคไปนะโอ้โหนสวัสดีครับทุกคนแล้วก็ สวัสดีเช้าเนะครับเกือบเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่โฮเิ่นั่นเองนะเพิ่งกินข้าวเช้าแล้วก็เช็คเอาท์แล้วนะครับวันนี้ร้อนมากมากเลยนะครับกินข้าวเสร็จแล้วคนเยอะมากนะครับในในในโรงแรมเนาะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะพอดีแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินเสร็จแล้วก็เช็คเอาท์นะครับเช็คเอาท์แล้วก็ทุกอย่างนะครับก็วันนี้ก็จะไปที่ชุมพรนะครับจากกรหงเไปชุมพรเนี่ยเดินทางประมาณ283มกิโลหรือประมาณ3ชั่วโมง40นาทีนั่นเองครับไม่แน่ใจว่าจะแวะพักทรงไหนบ้างนะแต่น ครั้งแรกที่ขับรถลงไปภาคใต้นะครับโดยการเช่ารถนั่นเองเดีย๋ยวเราไปเจอกันที่จุมพรนะครับติดไฟแดงอยู่นะครับอยู่ <Second traffic. S 1> ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับแ r กร f i c แค่ไม่กี่ร้อยกิโล3ามีชั่วโมงนะครับผมเข้าใจว่า ไอ้จน,นี้เรดไลท์ม yeah, <laughs> ผมว่า yeah, ไฟ <Red Light. S 1> แดงเยอะ oh. ออกมาจากหมเห็นนี่คือ3ามสีไฟแดงแล้วนะครับแล้วก็ How much was that? One hundred one hundred twenty baht. Oh, it's so expensive. Yeah, it's not even full tank. Uh. Okay. Next toilet. Uh. Yeah, it's a right k e y there is a, uh, what's it called a tea tea yeah this one must be strawberry uh, is that one chocolate green tea flavor mm -hmm. what is it green tea okay half huh? now hmm. bean red bean เห c ้าสองคอฟ two cost 120บาทเอาลครับทุกคนเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่ชมสวนกว้างนะครับชมสวนกว้างแล้วก็เป็นแบบอ่า,อาเป็นสะพานเป็นสะพานโยกนะโยกได้นะครับ ใช่นะครับแล้วก็อ่า I ม o p e t ว่า e ว r งจะออ t มาวันนี้ไม่ i m ้นผมจะรู e ส e กผ yeah. ิดหวั p มากเลย d นี่แล้วก็มีเป็ดด้วยนะใน d u c เ h e r e ก็เป็นครั้งแรกนะครับของผมนี่ที่มาที่นี่เนาะนี่คือไบฮามาสุดนะฮะเดินไปด้านหลังไม่ต้องเกาะเยอะเลย Oh, no, right. okay. yeah. Get this one. I didn't know. It's probably only idea that eat bananas. It's something? No, I I think. I they're... didn't know deer eat bananas. I'm sure it's not natural for them to eat bananas. What else? What do you? You to peel them first. No, you don't peel them. Yeah. Look, it's big. The one have horn already. See? Yeah, yeah.

คือต้องโยนนะยิดกานนน่าดูเคินี้ออกเลยเตะหมดอตะเตะเพื่อเตะเตะอืมยังมียังมียังมีอืม So how is your experience? How am I? Okay. How you Okay. Okay, wait a minute. Can you see me now? Yeah. Go on. <laughs> <laughs> Go on. Oh, that was that was a long shot. Look, they're here now. They're all looking at way. Hello. I have an for you. Gone. Oh, yeah, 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 yeah. I think too Oh, they're all on their feet now. Now the yeah. bananas are out. They don't really. No, I think they don't run too far to get no. one, do they? It's hard top, wow. really. I know. It made you tired. Did oh. <laughs> it is now? is that dark of course? Yeah. yeah. This is what you call nak. Come here. Yeah. Look at this. Free entry? Yes. And not of deer. Oh, they say they got sixteen. What? Cheese. Oh. Sixteen. Deer. No, no, the เด t ส like ์คอลเด e เฟิส์ว right? ันฮะฮะยี่ก็สิบสิบและเดฟเฟ n ลวันอีส์ทเวนต a ้ทูทเวนตี้ i n ร t i ืมโอเคอีส o i ิงไทม์ฟอร์อัสทูโกะอีส์ที่ฮอตอีส t ท e ฮ l e อีส์ตโอเคครับทุกคนเนาะตอนนี้เราอยู่ที่เขามันมันทรีไหมอะเขามันทรีนะนะครับก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับในชุมพร นั่นเองนะครับก็อตอนนี้อยู่ที่วิวพอยน์นะขับรถมาประมาณสักวันนี้ก็ตามๆมาสี่หชั่วโมงนะครับเพราะหยุดหลายที่เหมือนกันเลยนะครับก็เป็นเวลาเดี๋ยวผมไปดูก่อนเวลากี่โมงนะครับตอนนี้เหรอก็4ี่โมงยีนาทีแล้วนะครับเดวิดอยู่ไหนอ่ะเฟสเดวิดเ yeah, ดวิดชอบนะนี่ครับทุกคนเกาะเทปิทักเก้าสิบเจ็ดกิโลไอซ์ไอซ์ไอส์เลกไอแลนด์เทปิทักสิบเก้าสิบ somewhere yes and then is talking about like a หมู่เกาะชุมพรและชุมพร like a small island it's 8 kilo from here must be this 8 kilo you think I don't know นะครับแล้วก็แล้วก็ตลาดตามสบายรีสอร์ท so the market here is 3 kilo ฮะโนโวเทล I think that it be there the white color you see the white color there maybe yeah over here you see yeah on the beach yes yeah on that side yeah ใช่นะครับนี่ก็เป็นร้านกาแฟเนาะ ทุกคนเป็นร้านกาแฟถ้ำสิงเขามันมันทรีนะนะครับก็ก็จะมีแบบี่มีกลิ่อิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ดูเนะ Yes it's nice there นั่นแหละครับตรงน,นี้ก็จะผมตัวนี้มันจะมีอ่าตัวนี้จะมีเป็นอ่าเป็นหมู่บ้านเนาะเป็นหมู่บ้านแต่ว่าเป็นชุมชนจับปลาหรือว่าชุมชนชาวประมงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ครับ <c oughs> ก็จะมีนี่เดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมครับตอนนั้นเรือเข้าแล้วนี่ครับทุกคน <c oughs> นี่ That fish farm or prawn farm you're yes. not sure about oh, ตอนนั้นก็จะเป็นทัวร์เห็นไหมอ่า that is like a tour <c oughs> ทัวร์โบ๊ทเดอะไว c ์ค o r ใช่ก็จะมีแบบเป็นเรือสีขาวเห็นไหมครับฝั่งแล้วก็แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเรือประมงนะครับน้ำลงนะ The water is down right now นเนี่ยครับทุกคนนี่ครับเป็นวิวของอในชุมพรนั่นเองนะครับที่จริงก็คือเดวิดพักของแอคคอง์ไงครับก็เลยไม่ได้พักแถวนี้เนาะแต่ถ้าแบบใครพักแถวนีนคงน่าจะดีนะเพราะว่ามันเป็นแบบอาหารซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบดีนะครับ บรรยากาศแต่มันไม่ใสอ่ะตัววันนี้มันแบบขุ่นๆยังไงไม่รู้อ่ะ oh yeah, สวยนะไอ้โซดาขึ้นสิี่ลน Monitory viewpoint. Yes. Correct. So they got thing to drink? Uh Pepsi?